เป็น ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ก็พาคุณยายลงอาบน้ำนะครับ มาละมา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 เบนมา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  ยายมานี่มา มาเบนมา มาไปลงอาบน้ำเร็วมา ไป มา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  ไปไปไป ไปยายไป ครับช่วงเย็นนี้ก็ พาคุณยายลงอาบน้ำนะครับ ครับเพื่อ ล้างชำระร่างกายของเขาให้มันดีขึ้นนะครับ ครับพรุ่งนี้ก็ขอฝาก ท่าน ผู้ใหญ่ใจดีท่าน FC ทุกท่านนะครับ ก็มีการไลฟ์สดในเวลา เป็นวันอังคารนะครับเวลา 8:30 นะครับ ก็เลยไปนิดๆนะครับ เพื่อ ให้ เป็นการไลฟ์สดให้ท่าน FC ทุกท่านนะครับที่ได้รับทราบนะครับ จะทำการไลฟ์สด วันพรุ่งนี้ช่วงเย็นนี้ก็พาคุณยายลงอาบน้ำก่อนนะครับ นะครับ ท่านก็ฝากควานเดียว ของคุณเดียวนะครับ ช้างสุรินทร์นะครับ ที่จะมาไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ท่านใดที่ติดตาม ให้กับคุณยายทองพูนใจดีก็ มีท่านคนเดียวที่ จะทำการไลฟ์สดให้นะครับ อย่าลืมครับวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 8:30 นะครับ เพื่อเป็นการ ทำการไลฟ์สดนะครับมาเบนเบนมานี่มา พูนมานี่มา ยาย อาบน้ำก่อนมาละมา มายายมา มามามาเห็นวัวไหมข้างหน้านะ มานี่มา เบนมานี่มา มา มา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  มามามา มาเลยมา ครับเพื่อจะ ล้างอาบน้ำเสร็จก็จะขึ้นกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็คุณยายก็ลงมาแล้วนะครับ มา มาดิมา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  เร็วเร็วเร็วค่ำแล้วเร็วมา มายายมา ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้บอกท่าน FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจ ให้กับคุณยายนะครับ ก็วันพรุ่งนี้ก็ มีการถ่ายทอดสด ให้กับคุณยายนะครับ ให้ ครับท่านได้ที่อุดหนุน นะครับ ช่วยกับคุณยายอาหารช้างครับก็เป็นวันพรุ่งนี้ เวลา 8:30 น.ครับ ไปยายไป ก็มี ผู้จัดการก็คือคุณเดียวนะครับช้างสุรินทร์นะครับ ที่มาทำการไลฟ์สดให้นะครับให้กับคุณยาย และให้กับคุณตาที่ มีออเดอร์อยู่ เยอะแยะเลยครับพรุ่งนี้ครับ ครับ นี่ครับ ยายก็จะลงอาบน้ำและกินน้ำครับใน ที่ ชลประทาน ของหมู่บ้านนะครับ ก็เนื่องจากมีความ วันนี้ก็คุณตา ได้ติดธุระ หาอาหารที่ ตามตลาด ขายผลไม้ ก็เนื่องจากโควิด ครับก็แม่ค้าก็เงียบเหงา หาอาหารผลไม้ก็ลำบากนะครับ หายากครับ นะครับ ก็ได้มา บ้างแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้เตรียม พร้อมการทำการไลฟ์สด เป็นคนเดียวที่ช้างสุรินทร์นะครับ ที่จะ ช่วย ให้กับ คุณตา ก็ให้กับคุณยายทองพูนนะครับ ไปลงไป พูนลงลงลง อิ่มแล้วกินอิ่มแล้วลงเลยลงอาบน้ำเลยไป บนสูง บนสูงแล้วบนสูง บนละบน ลงแล้วคุณยายก็ลงอาบน้ำแล้วครับ อ้าว บนสูงบน โอ้ยมีขี้ในน้ำอีก อ้าว ขี้ลงไป ให้ปลากิน ครับทุกวันนี้ก็คุณยายก็กิน อาหารกินหญ้าลำบากนะครับต้องบด สับหญ้าให้เขากินนะครับ ทุกเวลาเลย ก็เป็นเวลาช่วงเช้ากับเที่ยงเย็นนะครับ นี่ครับ <coughs> เขาจะอาบน้ำเล่นน้ำนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่ได้ติดตาม ก็ มีความ ยินดีนะครับพรุ่งนี้ ก็ ขอบอกล่วงหน้าไว้ วันนี้ก็ ช่วงเย็นนี้ครับถ้าท่านดูคลิปของคุณยายทองพูน ก็จะได้ทำการไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับ เพื่อ ให้อาหารผลไม้คุณยายนะครับ เอ้าถอยถอยยายถอย บนสูงบน บนสูง นอนลงก่อนว่า นอนลงนอนลงเดี๋ยวมันเกลี้ยง นอนลง นอนนอนนอนยาย นอนอาบน้ำแล้วนอนลง บอกง่ายเชื่อง่ายฟังง่าย เจ็บลงเลย ล้างให้สะอาดเด้อ คุณตาไม่ได้ลงนะวันนี้อาบเอง อ้าวอาบไป บนสูงบนบนสูง บนสูง บนสูงยายบนสูง บนสูงเร็ว บนยังไม่ออกเลยดิน บนถอยบน บนสูงบน บน บนสูง บนบนเลยบน บนสูงบน บนยายบน บนสูง บนเร็ว มาพอแล้วมา เย็นสบายชุ่มฉ่ำมาเบนเบนอย่าไปเล่นดินตรงนั้นมามามา มามาไปตามทางนี่มา มาเบนมา มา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  เอามานะมา มา เบนมา เร็ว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 มา ครับวันนี้ก็ ยายได้ขึ้นจากแม่น้ำนะครับ มาเบนไปไหนนั่น มานี่มา มันไม่ใช่ทางไปนู่นมาเบนมา มามามา มาเบนมาเร็ว มา เบนมา เบนละเบนเบน เบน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 มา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  เอาให้มาก็ไม่มาอีกเนาะยายเนาะ มาเบนมามา มา มาแล้วมา ยายก็ขึ้นจากน้ำนะครับ อาบเสร็จนะครับ ก็จะพาไปเข้าบ้านนะครับ มาเลยมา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  <coughs> มา มาเร็ว มาเบนมามา มามา มาเร็วมาขึ้นมา มาขึ้นมาเร็ว มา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  โอ้ยขึ้นน้ำก็อยากขึ้นเลยยาย ไปทำแล้วปะเฮ้ย เฮ้ยหนูไป เฮ้ย ขึ้นเนินนะครับ ขึ้นยาก สูงครับ เป็นชั้นหน่อย มายายมา มาเบนมา ไปขึ้นไป ครับก็คุณยายก็ อาบน้ำเสร็จก็ได้กลับ บ้านนะครับ ครับก็เดินไปแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ มานะมามา มาละมามานี่มายาย มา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 ค่ำแล้วมา มา เบนเบนเบนอย่าไปนู่นมา ไปทำไมนู่น เดินหาต้นไม้ถู อย่างเดียวนะ ดูตัว เป็นด้านหมดแล้ว มามาเบน มาเลยมา ครับนี่แหละครับ ยายก็จะเดิน กลับบ้านแล้วครับ ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ FC ที่ได้ ชมคลิปนี้นะครับ ลืมนะครับ คนเดียว เป็นผู้ ไลฟ์สดวันพรุ่งนี้นะครับคุณเดียวชาวสุรินทร์นะครับ ก็จะได้มาทำการ นะครับ ให้กับคุณตา กับยายทองพูนใจดีวันนี้ก็ อาบขึ้นหลังจากอาบน้ำเสร็จก็เดินกลับบ้านแล้วครับ นี่แหละครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านแค่นี้ก่อนต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ